Body beauty brain let's go สวยค่ะโก
ว่าไงจ้าน้องโก้
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะครูแม็กซ์สวัสดีค่ะครูแม็กซ์สวัสดีค่ะครูเกียร์
อ่าวันดีแต่ก็มีอะไรด่วน วุ่นวายกับ
โอ้ย
คุมทุกคนเลย
ด่วนมากค่ะคือหนูอะทำเพลงมา ชื่อเพลงเอิร์กอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวให้ลองฟังก่อนไหมคะ
อ่ะอย่างนั้นโก้โก้ลองลองส่งให้ให้ครูแม็กแล้วก็เปิดลองเปิด
ส่งมาเลยจ้าส่ง
Go walk pose body brain beauty walk pose body brain beauty เอิกอักแล้วยังไง เอิกอักจนมีมง ต้องสวยถึงมีมงอาระอาระอารยา
เอาเอาที่พี่ฟังครั้งแรกก่อน คือหนึ่ง โอเค เพลงทำนองติดหู นะเออแอเออมีมาเชื่อเชื่อว่าเพลงมาติดหู แต่พี่มีความรู้สึก มันยังไม่เวียดมันยังไม่ตู้ม ฟังแล้วมันก็ไปเรื่อยๆอ่ะเออแล้วแล้วก็มีโก้มาบ่นเป็นแรปแล้วก็โก้ไม่ใช่สายดีว่าที่มาโชว์พลังเสียงร้อง เพราะฉะนั้น สิ่งที่เราขายคือความเป็น
ใช่
performance บวกดนตรี เพราะฉะนั้นมันจะต้องมีความสนุกชื่อเพลงเอิร์กอาร์คเพราะฉะนั้นมันจะต้องมีความเอิร์กอาร์คให้สุดอะสำหรับพี่นะ เพราะว่าเพลงมัน มันก็โอเคติดหู แต่ว่ามันยังไม่สุดในแง่ของดนตรี มันอย่างนี้ไหมอะก็เพื่อความ รวดเร็ว เราใช้ Music Director ของ Miss Grand มาช่วยอีกคนหนึ่งไหม
อืม
พี่ตั้มอ่ะ
หนูต้องจ่ายเท่าไหร่หนูต้องจ่ายเท่าไหร่
ที่ที่ทำเพลงล่าสุดให้อาบีน่าให้
ใช่
ให้วาเลนติน่า
อ๋อ
ใช่เพราะเหมือนตัวเมโลดี้เดิมของดนตรีที่มีอยู่ก็โอเคอยู่นะครับ
ใช่ป่ะแล้วก็ mix ก็โอเค แต่ว่าเอามาใส่
ก็แค่ mix
element ทำ mix อะไรเพิ่ม
ให้มันดูสนุกขึ้นเนอะ
ดีกว่าไหม เพราะฉะนั้นเพลงมันต้องกระเลยมากกว่านี้
ใช่แล้วนี่
มันต้องมีความดัดจริตกว่านี้
เออมันต้องดัดจริต
เดี๋ยวจะให้
มันต้องเวียด
เดี๋ยวจะให้ครูอูกำกับให้ รู้จัก
กำกับท่าเต้น
คอรัสก็ให้ครู
ครูอูใช่ไหม
ใช่ไหม
ร้องไปเลย ให้ครูอูร้อง
เออใช่เดี๋ยวให้
โอ้
คอรัสไปเลย
เออเอา
ยได้ไหม
คอรัสด้วย
ครูอูมาช่วยร้องคอรัสไหม ครูอูร้องเพลงเพราะนะ
ได้นะคะดีเลยวันนี้
แต่ก็มี
อ๋อ
วันนี้วันที่เท่าไหร่
ความโฟกดังอยู่
วันนี้วันนี้วันที่เท่าไหร่คะ
นี่เหมือนกับวันที่สิบเท่าไหร่แล้วสิบสามสิบสองแล้ว
อืม โก้มันไม่ต้องสอน
ไม่ทันไม่ทัน หนูชอบซ้อม
อันนี้ดีกว่าอ่ะ เราแยกย้ายก่อนหา เคียงโทรหา จี แอล ได้ไหมหา
โทรหา ได้ได้
หาช็อกโกแลต
เออเดี๋ยวถ้าเดี๋ยวเดี๋ยวโทรหาช็อกโกแลตให้
หน่อย ว่าช่วยโก้ไปหน่อยได้ไหม
ว่าตะวัน แต่เวลาน้อยมากขอไปคุยก่อนนะไม่แน่ใจว่าเขาจะ ช่วยหรือช่วยหรือเปล่า
เราแยกย้ายก่อนเคียงเคียงประสานให้น้องมาหน่อยนะจ๊ะ
โอเคโอเค บ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะวางวางเลยนะคะ
อูอูอัดเสียงส่งมาให้ตั้มแล้วใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ
จริงปะเนี่ย
อ่ะเรามาฟังดีกว่าตั้มเขาส่งมาแล้วใช่ไหมแม็กเขาส่งกลับมาแล้วใช่ไหม
แต่ว่า
ใช่ใช่เขาทำให้เรียบร้อยแล้ว
โอ้ตั้มเขาอุตส่าห์แบบ รัดคิวทำให้โก้เนี่ยแกต้องเอากระเช้า
จริงปะเนี่ย
ด้วยความยากลำบาก
ต้องเอากระเช้าไปกราบให้ให้กราบพี่ตั้มเหมือนเนี่ย
มัน
Ara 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 ya. Look. Lock. Talk. Ready. Walk. Hold. Let's go. Walk. Pose. Body building. Brain. Body. Beauty. Brain. Let's go. Look, lock, talk. สวยค่ะโก
สวยค่ะ
เอิกอักแล้วยังไง เอิกอักจนมีมง ต้องสวยถึงมีมง อาระอาระอารยา
คนแสดงร้องได้ปะเนี่ย
ต้องฟังหลายๆรอบ
ไม่ทีนี้เนี่ยแล้วที่ไปขอเคียงไปขอ
สปอนเซอร์ชุดใช่ไหม
ขอชุดอะ ถูกป่ะเอาที่ดีไซน์มาหรือยังอะเขาดีไซน์ส่งกลับมายัง
ใช่ มามาแล้วครับส่งส่งสเก็ตมาละเดี๋ยวหนูเปิดให้
ขอเอาดีไซน์ขึ้นมาดูเลยดีกว่า
ที่คุณแม็กจะหา reference ให้อ่ะแม็กกระแดง
โก้แกมีพระคุณทั่ววงการเลยนะต้องขอไปกราบหิ้วตะกร้าไปขอบคุณเขาทั้งวงการ เขาทำให้เธอหมดเลยเพราะฉะนั้นทุกคน support เธอแล้วเธอต้องต้องทำให้ได้แล้วอย่าทำให้ครูอูปวดหัว
โอเค
ซ้อมวันแรก
ขอเวลาหายใจสามวินะคะ โอเคค่ะ
อ่ะซ้อมวันแรกเป็นไงคะ
ขอมาแรกเหรอคะโหไม่เหนื่อยเลยหน้าแดงเลือดจะออกหมดแล้วค่ะตอนนี้ก็เหนื่อยมากค่ะหลังจากที่
อืม
ไม่ได้ออกกำลังกายมาเป็นเวลานานนะคะแล้วก็ <laughs> ต้องยอม ต้องยอมค่ะ เพราะว่านี่เป็นผลงานเพลงแรกของโก้แล้วพี่ณวัฒน์ก็ให้โอกาสในการแบบเฮ้ยมาเปิดเปิดเปิดตัวเปิดเพลงครั้งแรกที่จริงวันนี้ไม่มีซีนของโก้เลยโก้บวชไปหลายปีแล้วมากๆแล้วก็ ขอบคุณพี่ณวัฒน์มากๆนะคะที่ให้โอกาส
สามสี่เดินห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ไปห้าหกเจ็ด let's go เดินหนึ่ง
สวัสดีค่ะพี่ชมสวัสดีค่ะหนูขอบคุณชุดมากๆเลยนะคะที่ออกแบบมาได้ถูกใจหนูมากหนู หนูชอบสีแดงอยู่แล้ว แล้วก็ทุกอย่าง perfect มากตอนแรกคิดว่าจะเป็นแบบว่ามีขาสั้นแต่ให้ใส่ถุงพอตอนนี้ถอดรู้สึกมั่นใจมากเลยค่ะ
หุ่นดีหุ่นดี
สอง หก จบแล้วลูกแล้วไป
เอิกอักแล้วยังไง เอิกอักจนมีมง ต้องสวยถึงมีมง อาระอาระอารยา เอิกอักแล้วยังไง เอิกอักจนมีมง ต้องสวยถึงมีมง
I am อารยะ.